เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทันข่าวภาคเที่ยงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 เมษายน 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เราจะมาดูข่าวเที่ยงวันนะฮะแบบรวดเร็วนะครับผมก็เริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะ ส่องฟอร์ม4แข้งเมียนมาในไทยลีก ศึกฟุตบอลไทยลีกในยุคที่เต็มไปด้วยบรรดาแข้งนอกฝีเท้าดีตบเท้าเข้ามาวาดลวดลายกันเป็นว่าเล่นแน่นอนว่ามันทำให้สีสันของการแข่งขันเพิ่มความน่าสนใจจากเดิมหลายเท่าตัวนะครับการเพิ่มโควต้านักเตะต่างชาติถือเป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วยให้บรรดาสโมสรระดับกลางได้เพิ่มศักยภาพทีมในการต่อกรกับบรรดายักษ์ใหญ่เพราะลำพังจะดึงดูดแข้งไทยระดับแถวหน้าของวงการก็คงจะเป็นเรื่องที่เกินกำลังนะฮะนอกจากโควต้าแข้งต่างชาติที่เข้ามาจะมาแบกทีมแล้วอีกหนึ่งโควต้าที่ถูกเพิ่มจำนวนขึ้นมาในฤดูกาลนี้ก็คือโควต้านักเตะอาเซียนทำให้หลายสโมสรต่างมีทางเลือกมากขึ้นกับการเสริมทัพนักเตะจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยฤดูกาลนี้จึงมีหลายสโมสรในเวทีลีกสูงสุดของไทยที่หันมาใช้บริการนักเตะจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งก็กระจัดกระจายกันไปหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเมียนมาฟิลิปปินส์ลาวอินโดนีเซียและสิงคโปร์นั่นเองนะครับโดยครั้งนี้เราจะพาไปดูสาวกลูกหนังไทยเจาะลงไปดูผลงานของบรรดานักเตะทีมชาติเมียนมาที่ถือว่าเข้ามาเปิดตลาดในแวดวงฟุตบอลไทยได้อย่างน่าชื่นชมและเวลานี้พวกเขาก็กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในแต่ละต้นสังกัดของตนเองนะครับ เริ่มต้นคนที่1นะฮะอองชูที่อยู่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมโดยหากเอ่ยชื่อของอองชูแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เข้ามาเปิดตลาดนักเตะเมียนมาในไทยลีกได้อย่างฮือฮามากที่สุดเพราะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วนะฮะการเข้ามาของกองหน้าตัวจี๊ดรายนี้ยังเป็นการปลุกกระแสแฟนบอลชาวเมียนมาให้หันมาสนใจฟุตบอลลีกของไทยได้มากขึ้นชนิดที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวในทุกๆเกมที่โปลิศเทโรลงสนามจะมีแฟนบอลชาวเมียนมาหลั่งไหลเข้ามาเชียร์ถึงขอบสนามกันอย่างบ้าคลั่งและถือเป็นการสร้างมิติใหม่ให้กับวงการฟุตบอลไทย โดยขณะที่กระแสในโซเชียลก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนไปพร้อมๆกันนะฮะแฟนเพจของสโมสรโปลิศเทโรที่มียอดกดไลค์เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดไปถึงดาวอังคารเลยนะฮะข่าวสารหรือคลิปที่เกี่ยวข้องกับอองทูนั้นก็ได้รับกระแสนิยมตามไปด้วยในแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนยิ่งบวกกับผลงานการเล่นของเจ้าตัวที่ปรับเข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็วแล้วล่ะก็เขาก็กลายเป็นกำลังสำคัญหลักของสโมสรมันยิ่งทำให้การเสริมทัพครั้งนี้ของโปลิศเทโรถูกขนานนามว่าเป็นการเสริมทัพแห่งปี โดยมาถึงฤดูกาลนี้อองทูเรียกเสียงฮือฮาด้วยการโยกไปค้าแข้งให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแม้ผลงานโดยรวมอาจจะยังไม่เปรี้ยงป้างเท่าที่ควร แต่ตอนเล่นให้กับโปลิสเทโลก็ถือว่ามีพัฒนาการดีขึ้นเยอะ และช่วงหลังเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวจริงมากขึ้น ถึงตรงนี้นะฮะคงต้องให้เวลากับเจ้าตัวในการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ว่าสุดท้ายแล้วจะดีพอหรือจะพอดีกับทีมต่อไปหรือไม่นะครับ คนที่2นะฮะคยอโคโค่สมุทรปราการซิตี้ กองหน้าทีมชาติเมียนมารายนี้ถูกดึงเข้ามาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับอองทูนะครับแต่ความโชคร้ายของเจ้าตัวที่ได้รับก็คือมีอาการบาดเจ็บในขณะที่กำลังเค้นฟอร์มเก่งออกมากับสโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดซึ่งการเจ็บครั้งนั้นส่งผลให้เจ้าตัวต้องพักยาวร่วมปีก่อนจะกลับมาร่วมทีมอีกครั้งในฐานะนักเตะของสโมสรสมุทรปราการซิตี้นั่นเองโดยการ comeback ครั้งนี้ของคยอโคโค่นะฮะถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าจับตามองในสีเสื้อเขี้ยวสมุทรแม้สภาพร่างกายจะยังไม่เต็มร้อยแต่เมื่อได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวสำรองเจ้าตัวก็เริ่มฉายฟอร์มเก่งออกมาแบบเรื่อยๆนะฮะและมีส่วนสำคัญในการเพิ่มมิติเกมรุกให้ต้นสังกัดจากนี้น่าสนใจว่าเมื่อเขามีสภาพร่างกายที่กลับมาฟิตเต็มถังอีกครั้งจะสามารถระเบิดฟอร์มเก่งออกมาได้ทันเวลาหรือไม่นะฮะ คนที่3นะครับซอมินตุนจากชลบุรี FC หนึ่งเดียวในฐานะนักเตะเมียนมาที่ไม่ได้เล่นในตำแหน่งตัวรุกนะครับเพราะเจ้าตัวเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังถือว่าสโมสรชลบุรี FC มีความกล้าที่จะคว้าตัวมาใช้งานในทันทีแม้สโมสรหลายสโมสรส่วนใหญ่เลือกที่จะใช้โควต้าอาเซียนไปกับการเติมผู้เล่นในเกมรุกก็ตามโดยการมาของซอมินตุนนะฮะถือว่าเรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรเพราะก่อนหน้านี้แฟนบอลไทยหลายคนก็แทบจะไม่เคยได้ยินชื่อว่าเขาเป็นใครเขาเป็นใครวะ แต่นักเตะรายนี้เป็นกัปตันทีมทีมชาติเมียนมาเลยนะซึ่งแน่นอนว่าความนิ่งและคุณภาพฝีเท้าต้องไม่ธรรมดาแน่นอนผลงานของเจ้าตัวในการคุมเกมรับให้กับฉลามชลอาจจะยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักพักเพราะในช่วงออกสตาร์ทชลบุรี FC ถือเป็นหนึ่งทีมที่เสียประตูเยอะเละเทะที่สุดแต่ในขณะเดียวกันอีกหนึ่งจุดเด่นนอกเหนือจากเกมรับคือการเติมมาลุ้นทำประตูยามที่ทีมได้ลูกตั้งเตะโดยเวลานี้เจ้าตัวมีชื่อทำไปแล้วทั้งสิ้น1ประตูจากลูกโหม่งจากนี้ก็คงต้องรอเวลาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองมากขึ้นในฐานะตำแหน่งกองหลังนั่นเองนะครับ และคนสุดท้ายนะฮะคนที่4นะครับสีทูอองอยู่ชลบุรี FC เช่นกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งนักเตะเมียนมานะฮะที่ชลบุรี FC ฉลามชลเสริมทัพเข้ามารวดเดียวในช่วงปิดฤดูกาลโดยรายนี้เข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งตัวรุกแม้จะเป็นช่วงที่ผ่านมาอาจจะได้รับโอกาสลงสนามน้อยไปสักหน่อยแต่เจ้าตัวคงใจจดใจจ่อรอโอกาสอย่างใจเย็นและมุ่งมั่นฝึกฝนตั้งใจซ้อมต่อไป จนโอกาสของตัวเองมาถึงในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยสีทูอองได้รับโอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังในเกมที่ต้นสังกัดเปิดบ้านเอาชนะเชียงใหม่ FC ไป 7-5 แม้จะมีเวลาอยู่ในสนามไม่นานแต่เจ้าตัวก็ไม่ทำให้โอกาสหลุดลอยไปด้วยการแผงฤทธิ์ยิงปิดท้ายไป1ประตูสุดสวยพร้อมกับจ่ายอีก1ลูกแบบเนียนๆให้กับเพื่อนร่วมทีมที่พังประตูทำให้ทุกสายตาของแฟนบอลตอนนี้เริ่มที่จะหันจับจ้องในความสามารถของเจ้าตัวมากขึ้นนะครับโดยจากนี้เชื่อว่าด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของเขานั้นน่าจะทำให้ยิ่งได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นซึ่งก็น่าสนใจไม่น้อยเลยว่าเมื่อเขาได้มีเวลาอยู่กันในสนามแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั้นจะช่วยสร้างมิติในเกมรุกให้กับทัพฉลามชลได้ดีแค่ไหนและในการแข่งขันระยะยาวจะสามารถสร้างชื่อในวงการฟุตบอลไทยลีกได้หรือไม่นั่นเอง โดยฤดูกาลนี้นะฮะคงเป็นฤดูกาลที่บรรดา4แข้งนักเตะเมียนมาจะได้พิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริงว่าสุดท้ายและท้ายสุดแล้วพวกเขาจะมีดีพอหรือพอดีที่จะยืนหยัดอยู่บนลีกสูงสุดของไทยหรือไม่ซึ่งถ้าพวกเขาทำได้อนาคตอันใกล้ก็อาจจะมีให้เห็นมาเรื่อยๆนะฮะอาจจะมีนักเตะเมียนมาเข้ามาที่ไทยลีกเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นได้นะครับถ้าได้แบบ4คนนี้เข้ามาอีกก็คงจะดีมากเลยนะครับผมว่าคงจะมันน่าดูเลยไทยลีกของประเทศไทยเรานี่ฮะต้องขอขอบคุณบทความนี้จากคุณบิ๊กกิโลเทนนะฮะหรือบิ๊กกิโล10นั่นเองนะครับผม มาดูข่าวสุดท้ายกันดีกว่าครับ บิ๊กอ๊อดยันหนุนชบาแก้วลิ่วน็อกเอาท์บอลโลกมาดามแป้งหนักใจชนทีมแกร่งหวังทำผลงานดีที่สุดบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2019 ที่ประเทศฝรั่งเศสโดยมีมาดามแป้งนางนวลพันธ์ล่ำสำผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยและโค้ชหนึ่งดร.หนึ่งฤทัยสะทองเวียนเฮดโค้ชทีมฟุตบอลหญิงไทยร่วมด้วยนะฮะที่ห้องประชุมชั้น 2 สมาคมกีฬาฟุตบอลภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.หัวหมากเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ ภายหลังการประชุมบิ๊กอ๊อดได้เปิดเผยว่าสมาคมได้ประชุมร่วมกับทีมฟุตบอลหญิงไทยทุกเดือนเพื่อเตรียมทีมเข้าร่วมฟุตบอลโลกให้ทุกอย่างเป็นไปเป็นที่เรียบร้อยและนักกีฬามีสมาธิในการฝึกซ้อมรวมทั้งการวางแผนการเดินทางเก็บตัวฝึกซ้อมต่างประเทศซึ่งได้ให้อิสระกับทีมในการตัดสินวางแผนในการเตรียมทีมการเลือกตัวผู้เล่นการเก็บตัวฝึกซ้อมการเลือกทีมอุ่นเครื่องขณะเดียวกันสมาคมก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยไม่ให้เกิดข้อบกพร่องใดๆทั้งสิ้นซึ่งทุกอย่างก็ลงตัวแล้วโดยทีมฟุตบอลหญิงไทยจะไปเก็บตัวที่สโมสร OH ลูเวนนะฮะที่ประเทศเบลเยียมซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากทาง King Power และไปเก็บตัวที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโบนัสพิเศษหากผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายก็จะมีให้เป็นขวัญกำลังใจถ้าเราสามารถผ่านด่านหินไปได้ก็คงจะต้องมีกำลังกับเด็กๆอย่างแน่นอนบิ๊กอ๊อดได้กล่าวไว้นะฮะ ขณะที่มาดามแป้งนางนวลพันธ์กล่าวว่าสำหรับทีมฟุตบอลหญิงไทยจะออกเดินทางในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ไปอุ่นเครื่องที่ฝรั่งเศสและเดินทางไปเก็บตัวที่เบลเยียมกับสโมสร OH ลูเวนก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงซึ่งจะได้รับความร่วมมือจากทางสมาคมสำหรับฟุตบอลโลกครั้งนี้เราอยู่สายที่แข็งมากซึ่งก็ได้คุยกันว่าจะทำอย่างไรให้เกิดผลที่ดีที่สุดกับทีมส่วนเรื่องตัวผู้เล่นยังไม่ได้มีการตัดตัวชุดสุดท้ายและรายชื่อ 25 คนไปเก็บตัวด้วยก่อนจะตัดเหลือ 23 คนเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนั่นเอง โดยการเก็บตัวช่วงโค้งสุดท้ายเป็นไปได้อย่างเข้มข้นแต่ถึงตอนนี้ค่อนข้างหนักใจมากเพราะทุกทีมร่วมสายต่างแข็งแกร่งกันทั้งสิ้น ซึ่ง 4 ปีก่อนเราทำได้อันดับที่ 17 ในฟุตบอลโลกมาจนครั้งนี้เป็นอะไรที่กดดันกับทีมบอลหญิงเป็นอย่างมากในการเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้แต่ยังไงก็เราจะทำให้ดีที่สุดนะคะว่ากันแมตช์ต่อแมตช์เลยค่ะมาดามแป้งได้กล่าวปิดท้าย สำหรับการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก 2019 นะฮะจะจัดขึ้นที่ประเทศฝรั่งเศสช่วงระหว่างวันที่ 7 มิถุนายนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมโดยทีมฟุตบอลหญิงไทยอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับสหรัฐอเมริกาแชมป์โลก 3 สมัย สวีเดนรองแชมป์โลกปี 2003 และชิลีทีมน้องใหม่ที่เพิ่งผ่านเข้ามารอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกได้เป็นครั้งแรกซึ่งนัดแรกทีมแข้งสาวไทยจะประเดิมสนามพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 11 มิถุนายนนี้นะครับ เชียร์ทีมแข้งชายและก็ทีมแข้งหญิงนะฮะช่วงนี้ฟุตบอลไทยมาเยอะเหลือเกินนะครับและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคเที่ยงกีฬาฟุตบอลไทยประจำวันที่ 24 เมษายน 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ